ขอบคุณมากครับและก็ขอให้มีสติ ขอให้ทุกคน อยู่ในความสงบนะครับณสถานการณ์ตอนนี้ ขอให้ใจเย็นๆขอให้ใจเย็นๆและก็พวกผม จะนั่งอยู่กับพี่น้องตรงนี้นะครับ ผมและแกนนำ จะอยู่กับพี่น้องตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น พี่น้องใจเย็นๆนะครับ เรายังยืนหยัดยืนยันอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ และ ผมนำเรียนยืนยันกับพี่น้องว่า เราต้องนั่งกันอยู่ที่นี่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะครับ เรากำลังรอลุงกำนันนะครับ เรารอลุงกำนันว่า จะเอายังไงนะครับ แต่เรียนยืนยันชัดเจนว่าเราจะอยู่ที่นี่เราจะอยู่ที่นี่ในค่ำคืนวันนี้ เราจะนั่งกันอยู่ที่นี่นะครับขอให้พี่น้องใจเย็นๆและก็ฟังเสียง ของแกนนำจากพวกเรานะครับพี่น้อง ใจเย็นๆ เข้มแข็งอดทน นะครับพี่น้อง ผมก็พูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้นะครับในสถานการณ์ขณะนี้ขอให้ใจเย็นๆเราแกนนำ
ฮัลโหล
พวกเราจะอยู่กับพี่น้องที่นี่นะครับ เราเคารพธงชาติแล้วก็ทำกิจกรรม กันไปตามปกติ พี่บีมีอะไรจะคุยไหม
ครับก็อยากให้พี่น้องนะครับอยู่ในความสงบพวกเราก็ยังอยู่กันอย่างที่คุณลุงหมีบอกนะครับเดี๋ยวคุณณัฐพลก็อยู่ที่นี่สกลทีก็อยู่ที่นี่แล้วก็พี่น้องไม่ต้องตื่นตระหนกนะครับ เราเป็นคนดีพี่น้องครับอะไรที่เราเป็นแนวทางปฏิบัติเรารับฟัง สถานการณ์จากนี้พี่น้องที่อยู่ที่นี่ผมเข้าใจว่าก็ยังสับสนนะครับ พวกเรามาอยู่ที่นี่เพื่อให้พี่น้องสบายใจว่าพวกเราที่อยู่ที่นี่นะครับเราสามารถพูดจาพูดคุยนะครับแล้วเราก็ดูแลกันได้ทุกคน แต่โดยสถานการณ์แบบนี้นะครับขอให้พี่น้องทุกคนก็ต้องเฝ้าระวังกันเป็นหูเป็นตากันอยู่ในความสงบแล้วก็ฟังแกนนำนะครับพวกเรา ก็จะติดตามนะครับพี่น้องที่อยู่ทางนี้ก็จะติดตามพร้อมๆกับพวกเราเหมือนสักครู่ที่พวกเราได้ฟังนะครับประกาศของทางภาครัฐ ซึ่งเราก็จะติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวก็คงจะมีประกาศออกมาตามมาเป็นระยะนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้พี่น้องทุกคนเนี่ยได้ที่มาจากต่างจังหวัดมาอยู่กับพวกเรานะครับอยู่กันมาหลายเดือนก็ให้มั่นใจนะครับว่าให้ทุกท่านเนี่ยอยู่กับพวกเราที่นี่คอยติดตามสถานการณ์พร้อมๆกันนะครับไม่ว่า สถานการณ์หรือมีประกาศอะไรออกมาก็ตามนะครับพวกเราทั้ง4คนก็จะมาพูดคุยมาทำความเข้าใจกับพี่น้องนะครับว่าแนวทางการปฏิบัติพวกเราทั้งหมดนะครับเราจะทำเหมือนกันเราจะฟังกันเหมือนที่เราได้ รับฟังและอยู่ด้วยกันมาตลอด 6-7 เดือนนะครับพี่น้องสัญญานะครับว่าพี่น้องก็จะรับฟังดูแลกันแล้วก็อยู่ตัวนี้ฟังติดตามข่าวด้วยกันพวกเราก็เป็นห่วงประเทศชาติเป็นห่วงบ้านเมืองเป็นห่วงทุกๆคนไม่แพ้กันนะครับมันอยากให้พี่น้องเนี่ยได้อยู่ในความสงบแล้วพวกเราก็ปฏิบัติกันมาแบบนี้นะครับแล้วพี่น้องก็ได้รับความปลอดภัยอยู่ที่นี่นะครับสถานการณ์ทุกอย่างด้วยเรื่องความปลอดภัยส่วนใหญ่แล้วก็อยู่ในสถานการณ์ที่สงบนะครับเพียงแต่เราจะติดตามสถานการณ์ ฟังประกาศไปพร้อมๆกันที่สำคัญครับแกนนำตอนนี้ทั้งหมดที่อยู่ที่นี่นะครับเราก็จะพูดคุยและก็ชี้แจงกับพี่น้องในเรื่องของแนวปฏิบัติที่เราจะทำเหมือนกันพร้อมๆกันและเป็นแนวทางเดียวกันนะครับมันก็อยากให้พี่น้องได้สบายใจนะครับแล้วก็คอยฟังตลอดเวลาทุกครั้งที่จะมีการประกาศของทางภาครัฐออกมานะครับเป็นประกาศสำคัญสำคัญออกมาเนี่ยทางเราก็จะพยายามสื่อสารแล้วก็เปิดรายงานสดให้พวกเราได้ฟังพร้อมๆกันไม่ว่าประกาศนั้นจะมีใจความที่พี่น้องได้ยินอย่างไรนะครับพวกเราที่อยู่ที่นี่แกนนำที่อยู่ที่นี่ที่เหลืออยู่ก็จะขึ้นมาชี้แจงแนวทางในการปฏิบัติในแต่ละประกาศที่ออกมาเพื่อให้พี่น้องได้เข้าใจตรงกับเรานะครับพี่น้องอย่าตัดสินใจทำอะไรเด็ดขาดเราอยู่ด้วยกันแล้วเราฟังกัน เราหารือกันและเราหาแนวทางที่ทำร่วมกันอย่างสงบสันติอหิงสาเหมือนที่เราได้ยึดถือปฏิบัติมาตกลงไหมครับพี่น้อง เอาอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวจะให้พี่น้องพบกับ พี่ของผมอีกคนหนึ่งมีพี่วิทยามานะครับแล้วก็พี่ณัฐพลทิพย์สุวรรณนะครับ พบกับพี่ณัฐพลแล้วเดี๋ยวก็ได้พบกับพี่วิทยาต่อไปนะครับ
พี่น้องครับ พี่น้องไม่ต้องกังวลนะครับ เราเป็นคนที่เคารพในกฎหมาย วันนี้ เมื่อสักครู่พี่น้องได้รับทราบแถลงการแล้วนะครับณขณะนี้พวกเราก็ต้องรอฟังแถลงการอันต่อไป พวกเราต้องยึดมั่นครับว่าเรามาวันนี้ เรา มาต่อสู้กับอะไร สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือว่าเกิดขึ้นในช่วง ไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่คิดว่าจะเป็นร้ายกับพวกเราที่อยู่ที่นี่ อย่างไรก็ตามครับพี่น้อง ไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้อง เรียกระดมคน ระดมพลมาอยู่ตรงนี้ ให้มากขึ้นกว่านี้เพราะผมเชื่อครับ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็น ผู้ที่รักษาความสงบ หน่วยไหนนะครับจะเป็นทหารหรือว่าตำรวจ ผมมั่นใจเลยครับว่า เขามองพวกเราในทางที่ดี เราได้แสดงมาตลอดเวลานะครับว่า พวกเราเป็นคนดี พร้อมต่อสู้ กับ ความไม่ถูกต้องด้วยความสงบ นะครับฉะนั้นวันนี้ เราต้องยึดมั่นในแนวทาง ที่พวกเราทำนะครับแนวทางที่ เราปฏิบัติมานะครับพี่น้องอาจจะ สับสนนิดหน่อย ว่าเอ๊ะณขณะนี้เราควรจะทำอย่างไร เราทำไปตามปกติครับเราก็จะมีรายการตามปกติ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เราจะไม่ยุยงปลุกปั่นนะครับเราจะไม่ สร้างสถานการณ์ให้ พี่น้องกังวล นะครับ พี่น้องก็อยู่กับพวกเรา เราอยู่กันที่นี่ รอฟังว่าจะมีคำสั่งมา ว่าอย่างไรเพราะ การเคลื่อนไหวขณะนี้ การปฏิบัติตนจากนี้ไปเนี่ย ก็มี ผู้ที่เข้ามารักษาความสงบนะครับพยายามจะดูแลพวกเรา ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผู้ที่เขารักษาความสงบเนี่ยเขาหวังดีกับทุกคน และผมก็เชื่อมั่นครับว่า ถ้าพวกเราปฏิบัติตาม นะครับสามารถควบคุมสถานการณ์ควบคุมอารมณ์ควบคุมอย่างหลายๆอย่างได้เนี่ย ทุกอย่างจะจบลงด้วยดี ถูกไหมครับพี่น้องมั่นใจนะครับพี่น้อง นะครับอ้าวจากตัวแทนสรสนะครับแล้วก็พี่วิทยาขอเชิญพี่วิทยาครับ
พี่น้องมวลมหาประชาชนที่รักทุกท่านครับ ขณะนี้สถานการณ์ก็เป็นไปตามที่พี่น้องรับทราบนะครับ พวกผมก็รับทราบก่อน พี่น้องสัก 2-3 นาทีนะครับ แล้วก็ เราก็ทราบดีครับว่าขณะที่มีการประกาศนะครับในการควบคุมอำนาจบริหารบ้านเมือง นะครับ ตัวแทนทั้ง7ฝ่ายกำลังอยู่ในห้องเจรจา แล้วก็เข้าใจว่าทุกคนก็คงยังอยู่สบายดี โดยเฉพาะลุงกำนันของพี่น้องน่าจะสบายดีที่สุดครับตอนนี้ครับ เราก็เดินทางกันมา แล้วก็ อยู่ด้วยกันมาเป็นระยะเวลาครึ่งปีกว่าครับ ผมก็ใจว่าที่ลุงกำนันกับพี่น้องได้ร่วมกัน ในการที่จะปฏิรูป วิถีชีวิต ปฏิรูปวัฒนธรรมและปฏิรูปจิตใจ จนเรากลายเป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมมารีเผื่อแผ่ รักในความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พี่น้องที่มาอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ จากคนไม่รู้จักกันกลายเป็นคนรู้จักกัน จากคนที่ไม่ค่อยมีระเบียบวินัย กลายเป็นคนมีระเบียบวินัย วิถีปฏิบัติของมวลมหาประชาชน ที่หลอมรวมจิตใจกันเป็นเวลาเกือบ7 เดือนครับ เป็นวิถีที่ดีงามของสังคม และเราก็จะเป็นแบบอย่างในการนำเพื่อปฏิรูปวัฒนธรรมของไทยในวันข้างหน้าครับ ขณะนี้ สถานการณ์บ้านเมืองเป็นไปอย่างที่ เราทราบกันนะครับ พูดง่ายๆก็คือมีการปฏิวัติเรียบร้อยแล้ว ในคำประกาศของคณะปฏิวัติ ก็อ้างถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยเฉพาะเหตุการณ์ที่พี่น้องมวลมหาประชาชนเราถูกสุนัขลอบกัดทำร้ายเสียชีวิตไป20 กว่าคนบาดเจ็บไป700 กว่าคนเขาพูดถึงหัวอกพวกเราครับในการที่ต้องปฏิวัติครับ ซึ่งอาจจะแตกต่างนะครับ จากการปฏิวัติในยุคที่ผ่านมาในอดีต เริ่มต้นก็อาจจะเป็นเรื่องปัญหาทุจริตคอร์รัปชันรัฐบาล แต่ปัญหาทุจริตคอร์รัปชันรัฐบาล เรามวลมหาประชาชนจัดการทั้งรัฐบาลขี้ข้าและสภาขี้ข้าเสร็จไปเรียบร้อยก่อนแล้วครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เหลือก็ปรากฏในคำประกาศฉบับที่หนึ่งนะครับว่า จำเป็นต้องเข้าควบคุม